กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดแข่งขันทักษะฝีมือสาขานักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่มีนักหัตถบำบัดฝีมือดี 9 คนลงประชันฝีมือ ที่สถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้จัดแข่งขันทักษะฝีมือสาขานักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมไทยสปายะและนักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมสปาตะวันตกโดยมีสถานบริการนวดแผนไทยโบราณหัตถบำบัดในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตัวแทนลงทำการแข่งขันจำนวน 9 คนและมีผู้เชี่ยวชาญการนวดแผนไทยหัตถบำบัดจากสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพเป็นคณะกรรมการหลักในการทดสอบความรู้พื้นฐานผู้เข้าแข่งขันทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติซึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องตอบคำถามที่คณะกรรมการได้เตรียมเอาไว้คือความรู้เกี่ยวกับเส้นประธาน10และความรู้เกี่ยวกับท่าฤาษีดัดตนภายในเวลาที่กำหนดและสาธิตการนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้กับคณะกรรมการได้พิจารณาความสามารถโดยผู้ชนะการแข่งขันจะได้รับรางวัลเงินสดโล่เกียรติยศและประกาศนียบัตรจากสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ทั้งนี้เป็นการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติส่งเสริมและยกระดับธุรกิจนวดไทยให้มีมาตรฐานรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมบริการสุขภาพทั้งในและต่างประเทศ